เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ป้าคำใสก็ จะมาพับผ้าซะก่อนนะคะวันนี้ ก็เลยไม่ได้ไปขนทรายนะคะ รอลูกสาวไปซื้อน้ำมันอยู่ <coughs> รอลูกสาวไปซื้อน้ำมันอยู่นะคะ ก็เลย มันเหนื่อยเนาะ แก่แล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็ทุกคนเนาะก็มีหน้าที่เนาะ ป้าคำใสก็อยากไปอยู่ อยากไปขนทรายอยู่ แต่ไม่มีคนเฝ้าร้านนะคะ ก็ต้องรอลูกสาว ลูกสาวไปซื้อน้ำมันมาทอดหมูอยู่ ก็เลยป้าคำใสไม่ได้ไปนะคะ ถ้าเป็นกลางวันนะก็อาจจะได้ไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่านางรำก็เยอะอยู่แล้วนะ รำป้าคำใสก็ไม่ค่อยได้รำกับเขานะคะ นอกจากว่า FC มาถึงบ้าน มาถึงร้านป้าคำใสก็บอกว่าป้าคำใสให้ไปรำให้หน่อยนะ เขาก็เขียนชื่อลง ถึงได้รำนะคะ ถ้าไม่เยอะนี่ก็ป้าคำใสไม่ได้รำหรอกนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราขายของ เวลาทำงานก็ให้สามีไป ให้นายช่างดำไปนะคะ แต่ช่างดำก็ไม่อยู่แล้ว ช่างดำก็ไปบ้าน เป็นห่วงบ้านก็เลยไปอยู่บ้านนะคะ <coughs> ช่างดำก็อยู่นู่นแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ให้พ่อฟื้นไปช่วยก็ แม่คำใสก็บอกว่าพ่อฟื้นถ้าเหนื่อยมากน่ะ ก็ทำแล้วก็หยุดได้นะคะ คือมันเหนื่อยมากก็ไม่ต้องฝืน เพราะว่าทำไมถึงไม่ฝืน ไม่ฝืนเวลาเป็น ไข้เวลาป่วยมาแล้วใครจะดูแล คือเราต้องช่วยตัวเองนะคะ ก็เลยไม่ฝืน เพราะว่าเราแก่แล้วคนหนุ่มก็เยอะแยะอยู่นะคะ เนาะ เรา ถ้าป่วยมาเราก็ไม่มีเงินนะคะ ทุกวันนี้ก็ต้องกิน ก็ต้อง อยู่ ก็ต้องซื้อกับข้าวอะไร ซื้อน้ำซื้อกับข้าวนะคะ ก็รายจ่ายก็เยอะอยู่ แต่รายได้นี่ก็ บ้านเราก็ต้องเช่า นั้นก็ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็คือของป้าแตนเขาไม่ได้เก็บหรอก แต่ต้อง ช่วยค่าน้ำนะคะ ก็ มีค่าน้ำค่าไฟก็800แล้ว อย่างป้าคำใสนี่ก็บวกเข้าไปอีกนะคะ คือผู้อาศัย มาอยู่กับพ่อฟื้น เพราะว่าเขาจัดให้ สร้างบ้าน ยูทูบเบอร์นะก็ บุญแล้วล่ะค่ะ ที่ได้ บ้านอยู่ที่ไม่ได้เช่าบ้าน เราก็ ขอบคุณป้าแตนลุงพลนะคะ เรานี่ก็ต้องเก็บเงินไว้เปิดเทอมน้องลาล่า อันไหนจะค่าหอ อันไหนจะค่า กินนะคะ เพราะว่าขึ้นม.5 แล้วก็ยิ่งเรียน อันนี้ขายผ้านี่ก็วันนี้ได้8ตัวนะคะ ดีนะได้8ตัว นะคะ ก็ผ้าสีสังคมก็เยอะนะคะ ของป้าคำใสก็เลย ประหยัดก็ไม่ได้ดอกเด็กเด็กกำลังกินนะคะ มันไม่เหมือนป้าคำใส ป้าคำใสนี่ กินปลาร้าก็ได้นะคะ กับหมวดฟื้นน่ะ กินข้าวบ่ายเกลือก็แล้ว แต่ลูกนะเขากินไม่ได้หรอก น้องลาล่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่ก็ กินข้าว2มื้อเหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ไม่ได้กินเยอะหรอก กิน2มื้อ เขาก็กินน้ำโค้กบ้างแหละ ภาษาเด็กเนาะ ก็ โดยหาเงินนี้มันก็ลำบากมากอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้ ถ้ารำนี้เราไม่ได้ลงทุน อันนี้ บางครั้งเนี่ยป้าคำใสไม่ได้ขาย ป้าคำใสขายเท่าทุนก็ขายนะคะ ไม่ใช่ว่ามีกำไรเยอะแยะ บางคนเขามองว่าป้าคำใสเนี่ยมีเงิน มองผิดแล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนไม่ใช่น้อยนะคะ ที่ถ้าได้รำวันหนึ่งได้รำวันหนึ่ง ป้าคำใสได้รำสองครั้งนี้ก็โอ้ ก็ยังดี เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ได้ 150 ก็ซื้อกับข้าวได้แล้ว <coughs> ได้ 300 ก็หยอด 50 บาท ก็ได้ค่ากับข้าวแล้วให้ลูกแล้ว ค่าน้ำครกนะคะ เนาะ เราต้องประหยัดทุกชิ้น แต่บางคนคิดว่าป้าคำใสขายของเนี่ยมีรายได้ มันมีรายจ่ายเราลงทุนนะคะ ถ้าขายไม่ได้ ถ้าของมันแน่นอยู่อย่างนี้ ก็เงินมันก็นอน แล้วเงินเราลงทุนทุกบาททุกสลึง ไม่ใช่ว่าได้อย่างรำ รำนี้เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย บางครั้งพ่อฟื้นก็ได้รำ คือวันนี้พ่อฟื้นก็ไม่ได้รำเลยนะคะ ก็คนที่ได้รำก็ดีไป แต่เราก็ไม่ค่อยอยากพูดหรอก มีอยู่ก็อยู่ มีกินก็กินไป แต่บางคนก็มันก็อย่างหลายคนหลายคิดเนาะ ป้าคำใสไม่ค่อยคิดอะไรมาก คือปู่ท่านรู้อยู่นะคะ ว่าทำยังไงปู่ไม่ให้อดตายหรอก ก็ขอขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่มีอยู่มีกิน <coughs> คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม <coughs> ก็ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะคะ เสื้อคอกลม 350 พร้อมส่ง เสื้อคอปกก็ 499 พร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนยาว 599 พร้อมส่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆ ค่ะ